มันแน่นมากเลย
ฝักแน่น
เออฝากกันแน่น
เต็มโค้งเลยนะครับเนี่ย เอาตรงนี้เลย
อืม
โอ้โหเต็มโค้งมากเลยครับท่านผู้ชมขออนุญาตเลยนะครับ
อ่า
ไม่รู้อะครับเดี๋ยวนี้ผมแกะเรียบร้อยเลย
โอ้โห
อืม
เต็มโค้งมากเลยครับ ปกติมันอย่างนี้ไหม เมื่อก่อนนี่อย่างนี้ไหม
มันก็ไม่ถึงขนาดนี้ครับ
ไม่ถึงอย่างนี้
ครับ
มันจะเหลือแค่นี้ใช่ไหม
อ่าฝัก
เว้าแหวงเวงมั่งนะ
แล้วจะแฟบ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 ไปหมดเลย
อ่าฝักจะไม่ใหญ่ไม่ยาวป่านนี้
อ่า
จะเหลือแต่แก
ครับ
อืม
นเยอะมากกว่า โอ้โห
มันจะ
นะฮะ แต่วันนี้นี่เรามาดูเนี่ยโอ้โหความสมบูรณ์มันแน่นอนมาก นะฮะแล้วฝักก็ยาวกว่า
ครับ
ปกติฝักมันแค่นี้ใช่ไหมที่เดิมๆมานะ
ครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ไม่ยาวเท่าไหร่เพราะว่าต้นมันไม่สูงกันเนาะ
ครับผม ขนาดดินที่เป็นดินทรายแล้วก็แข็งมากเหมือนกับดินเขาเรียกดินเหนียวปนทรายวะครับ
มันเป็นดินทรายอะไรทราย
พื้นที่
อะไรทรายขี้เป็ดทรายอ้อยอะไรนะ ตรงเนี้ยนะที่มันจะ
ครับ
เป็นดินจะไม่ค่อยงามไง
ครับ
โอ้ดูฝักได้ใหญ่มากเลย
แต่ถ้าปลูกอะไรนี่ไม่ต้องถามหาผลผลิตแน่นอนใช่ไหม
ครับ
โอ้เอาถึงนี้ มาวิธีการใช้อาจารย์นะ
วิธีการใช้
การใช้นี่ใช้ O2 ใช้ยังไงครับ
ยังไงครับเนี่ย
ช่วยแนะนำให้หน่อยครับเรื่องของข้าวโพดตรงนี้
ก็ไงล่ะสัก5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะเอ้ย200 ลิตรอะไรก็20 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรอ่ะ
20 ซีซีเหมือนกับข้าว
ก็เหมือนกับข้าวเลย
เหมือนกับข้าวเหมือนกัน
20 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร
ครับ อ่า
อืม
แล้วบวกฟาวนิน
ครับ
ผสมไปอีก
ผสม
แล้วตัวฟาวก้า
ผสม
คลุกปุ๋ย
ใส่คลุกปุ๋ย
เหมือนเดิม
คลุกปุ๋ยเหมือนเดิม
แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่
โอ้แค่นี้เอง
ครับ
แล้วฉีดไปกี่รอบ
ง่ายง่ายมากสามรอบ
อันนี้3 รอบเหมือนกัน
ครับสามรอบเหมือนกัน
ตั้งแต่ตอนที่
แล้ว
เริ่ม
ใบเล็กๆ
ใบเล็ก
5-6 ใบ
ครับ
ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งแล้วครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปสองครั้ง
สองครั้งเนาะ
2 ครั้ง
โอเคแล้วจะใส่อีกไหมครับเนี่ย
ไม่ใส่แล้วครับ
แสดงว่าใส่ครั้งละครึ่งลูก
ไม่ใส่แล้ว
ครับใส่ครั้งละครึ่งลูก
ครึ่งลูกเองอาจารย์
อ่า
โอ้
โอ้ ต้นทุน
สุดยอด
ประหยัด
ไหมเป็นไงฮะต้น
ประหยัดนะ
ประหยัดประหยัด
ทุนต่ำไหม
ตำฮะตำ
โอ้โหต้นทุนต่ำมาก
โอ้ถ้าเกษตรกรนะฮะทุกคนนะมาใช้แบบนี้เนาะ
ครับ
เนาะเหมือนที่ลุงสมบูรณ์ใช้เนี่ย
ครับ
เนาะ น่าจะประหยัดได้มาก
ประหยัดที่ภาค
ต่ำไม่ว่าแต่ผลผลิตออกมาอย่างนี้อีกอะ ถ้าเราต่ำแล้วผลผลิตไม่ได้อย่างนี้นี่มันก็ว่าไปอย่างเนาะ
<laughs> ใช่
ว่าไปอย่าง
ครับ
แต่วันนี้มันต่ำแล้วมันผลผลิตอย่างนี้อ่ะ
ครับ
โอ้โห
ได้
ผมบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้ข้าวโพดที่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับผม
ได้ผลผลิตจริงๆ
โอ้โหผลผลิตจริงๆเลยอย่างนี้
เนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ดูรายการอยู่นะครับนะฮะไม่ว่าท่านจะปลูกพืชชนิดไหนนะฮะปลูกข้าวโพดก็อยากได้ข้าวโพด ปลูกอ้อยก็อยากได้อ้อย
ใช่
ปลูกข้าวก็อยากได้ข้าวคือปลูกพืชชนิดไหนแล้วไม่ให้มันได้ผลผลิตที่ท่านปลูกนะ ก็ลองโทรเข้ามา พูดคุยกับเราได้
ครับ
เห็นไหมฮะ ผลงานที่
ตามเบอร์นะครับตามเบอร์
แล้วถ้าพอคุณใช้ปุ๊บเนี่ยเรามีทีมงานเข้าไปติดตามอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
นะครับ
เราเอาเป็นว่าใช้ดีไม่ดีเราก็คุยกัน
ครับ
พูดตรงๆเราก็คุยกันตลอดใช่ไหม
เคยกัน
ครับควรตลอด
นี่แค่ บอกตรงๆว่ายังไม่เคยเจอหน้ากัน
ไม่เคยเลย
คือ โทร โทรกันมานะครับผมนะส่งกันมาเองนะฮะนี่ฮะโทรเข้ามานะในรายการเราก็ส่งมาให้ใช่ไหมฮะทีมงานก็ส่งมาให้ผมส่งมาให้เองนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ติดตามดูว่าเอ้ยใช้แล้วเป็นไงใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วได้ผลติดตามผลอย่างนี้เลย
มีปัญหาไหมไม่มีปัญหาเราสามารถติดตามและแก้ไขช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้
ครับ
ครับอืม
เนาะ
หรือว่าใช้ไปช่วงไหน ไม่เข้าใจโทรคุยกันอีกใช่ไหมฮะ
ครับคุยกันได้
ครับ
นี่แหละครับนี่นะครับคือ ทางทีมงานนะครับก็ต้องการนี้ครับก็คือพูดคุยกัน ใช้แล้วมันเกิดปัญหาอย่างนี้นี่เราก็อยากได้แบบนี้เราก็หาคำตอบให้ถ้าอย่างนี้ดีไหมครับพี่สมบูรณ์
ดีครับดี
ดีเนาะเรามาช่วยกันเพราะว่าวันนี้เห็นพี่น้องเกษตรกรอาจารย์
ครับ
ลงทุนไปเรียบร้อย
บางคนก็
ใช่เพราะ
พลาดโอกาสตรงนั้นไป
ใช่
เนาะ
บางคนเนี่ยลงทุน
ขาดทุน
บางคนลงทุนไปเยอะ
เนาะ
พอขายผลผลิตออกมาได้ไม่เขาเรียกว่า ได้ ไม่เท่าทุนได้ไม่เท่าทุน
ไม่ได้เท่าทุน
แล้วก็เสียหายนะ
ขาดทุนกันเยอะ
ใช่วันนี้ถ้า
ปัญหานี้ปัญหา เกือบทั้งประเทศอะครับ
ครับ
ครับครับ
ตรงเนี้ยเนาะ
แต่วันนี้ถ้า เรามีส่วน โอทูมีส่วนที่ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนไปแต่ผลผลิตเราได้อย่างนี้นะโอ้โหพวกผมแค่นี้ผมก็ดีใจกันนะฮะดีใจกันมากๆเลยเห็นผลผลิตอย่างออกอย่างนี้นะครับโอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ
ครับ ใช่
ครับ
แค่ดูแปลงกับแปลงนี้ที่มันเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนมากเลย
อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะโอ้เอาแค่ใกล้ๆเนี่ยนะ
ก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาก็สนใจแล้วเนี่ย
อ่าครับ
ใช่
<laughs> นะแต่ต้องบอกต่อ
ฮะ
บอกต่อก็บอก
นะครับต้องบอกต่อ
ครับผม
ต้องช่วยให้เกษตรกรคนอื่นน่ะเนาะมีรายได้สูงขึ้นแต่ผลผลิตนะครับ
แต่ผมเชื่ออยู่อย่างว่าวันนี้เรามันติดถนน
มากขึ้น
แปลงตรงนี้มีคนดูอยู่แล้วล่ะวันนี้นะมีคนดูอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ผ่านไปผ่านมาก็มีแล้วล่ะ
ครับ
บางคนยังแอบหักไปก็มีนะ <laughs> แอบหักไปทดลองดู
เชื่อแน่ว่าถ้าต้นทุนมันต่ำเนาะผลผลิตมากอย่างเงี้ย
อ่า
ใครก็อยากได้
ใครก็อยากได้
เนาะใครก็อยากได้นะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าปัจจัยแรกของพี่น้องเกษตรกรเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์เท่านี้ครับคือสุขภาพ
สุขภาพครับได้สุขภาพด้วย
สุขภาพของเราจะปลอดภัยอีกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงต่อในเรื่องของพวกยาฆ่าแมลงอะไรเคมีอะพวกนี้
พ่นเองใช่ไหมครับเนี่ย
ป้อนเองครับผม
พวกเอง
พ่นเอง
ลงมือเองทำเองหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ต้องปิดหน้าปิดตา
ไม่ปิดละ
<laughs> วันนี้ผมบอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับเห็น ผลผลิตของพี่สมบูรณ์ออกมาอย่างนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ O2 นะครับ แล้วได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอะนะ
ครับ
ผมบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดอะ
ใช่
แต่ที่แน่ๆมาพอมาฟังปุ๊บเนี่ยรู้ว่าต้นทุนมันลดน้อยลงไปอีกโอ้โหผมบอกได้เลย
อนาคต ร่ำรวย
ถ้าอย่างนี้นี่
<laughs> รวยแน่นอนครับรวยแน่นอน
เอา เราต้องพูดในความจริงว่า ถ้าในวันนี้ถ้าเราได้ลดต้นทุนไปอย่างนี้แล้วผลผลิตออกมาอย่างนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกร รวยไหมจริงๆพี่
อืม
รวยไหม
รวยครับรวย
รวยแน่รวยแน่นอนถ้าราคามันดีขึ้นอีกใช่ไหมตานะ
ถ้าราคาดีอ่า
นะฮะแต่วันนี้ข้อดีข้ออีกอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถในอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถที่ เขาเรียกว่า ควบคุมราคาในเรื่องของพืชผลได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับดังนั้นเรามีอย่างเดียวที่น้องเกษตรกรจะอยู่ได้ก็คือในเรื่องของต้นทุนก่อนคุณควบคุมต้นทุนได้ แต่ไม่ใช่ว่าควบคุมต้นทุนแล้วก็
อืม
มันไปเขาเรียกผลผลิตตกลงไปตามก็ไม่เอานะคือลดตามไปได้ไม่ได้นะแต่มันต้องเพิ่มอย่างนี้ถ้า
ครับ
ครับ
อย่างนี้คุณอยู่ได้แน่นอน
เพิ่มหลายเท่า
ใช่ครับผมนะฮะ
เพิ่มหลายเท่า
ก็เฉลี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ เหลือ ไม่กี่พันเพราะ O2 ซื้อมาชุดเดียวมันก็คุ้มแล้วใช่ไหม
เออคุ้ม
ครับเพราะว่าเราไม่
ใช้น้อยใช้น้อย
ใช่เราไม่ได้ใช้แบบว่า เขาเรียกว่าเราไม่ได้ใช้แต่อย่างเดียวเราใช้ทั้งข้าวทั้งลำไยหมดเลย
อืม
ที่เหลือก็ใช้ในงวดต่อไป
เก็บไว้
ก็ต่อไป
ใช่ยังเหลืออยู่เยอะเลยใช่ไห
ยังเหลือ
<laughs>
ม
เยอะเยอะ
เหลือเยอะไหมครับ
นั่นนะครับ
เหลือเยอะ
เยอะนะครับโอ้โหคุ้มฮะ
ครับ นี่ก็
คุ้มคุ้ม
คุ้มเกินคุ้มเหรอ
คุ้มกันคุ้ม
ครับ ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้ถ้าอยากได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยกับทีมงานเรานะครับ
อืม
วันนี้ผมอยากจะให้พี่สมบูรณ์เนี่ยฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ ว่า O2 ใช้แล้วมันดียังไงบ้าง
อ๋อโอใช้ดีครับดีมากๆเลยละ ถ้า ถ้าใครจะใช้โอทูนะ
ครับ
มันประหยัดต้นทุนเยอะ
ฮะ
มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ครับ
มันใช้น้อยไง
อย่าเพิ่งไปตัดสินเรื่องราคา
ครับ
แต่เราต้องพิจารณาตรงที่ว่าในอัตราการใช้และผลผลิตที่ออกมา
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
นะฮะ ก็วันนี้นะครับผมต้องบอกนะครับท่านผู้ชมครับว่า เราอาจจะมี หลายๆสิ่งนะ
ครับ
ที่เขาพยายามจะใช้ชื่อ O2 บอกตรงๆนี่ก็เหมือน
อ่า
O2 นี่ก็เหมือน O2 นะครับแต่ถ้าท่านลองแล้วนะครับถ้าผลผลิตไม่ได้อย่างนี้นะครับ อย่าไปโทษ O2 นะ <laughs> เพราะวันนี้มันมีที่เดียว
อ่า
แล้วก็คือของ O2 ใช่ไหมฮะ
ครับของโอทูที่เดียว
ครับ
ถ้าวันนี้ถ้าจะให้มาตรฐานจริงก็ต้องผ่านตัวแทนจากของบริษัท O2 โดยตรงเลย
ครับผม
อย่างนี้ท่านมั่นใจแน่นอน
ครับ
นะใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้ว เราทีมงานนี้เรายินดีที่จะให้คำแนะนำ
ครับภาคให้แนะนำ
แล้วก็ติดตามผลดูว่า
และช่วยติดตามผลงานนะและแก้ปัญหาให้
หลังจากการใช้เนี่ย นะมันอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ครับครับ
นะครับผมนะฮะอย่าเพิ่งไป
อืม
เพราะว่าชื่อ O2 นี่มันเป็นที่ติดตลาดเยอะมากตอนนี้นะฮะ
ติดแล้วฮะติดละติดทั้งประเทศเลย
ใช่นะฮะติดตลาด ใช่ดังนั้นนะครับขอให้พิจารณาดีๆ
<laughs> อ่าใช่
อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรให้เร็วเกินไปนะครับผมนะฮะ
ครับ
ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวัตถุประสงค์ของทีมงานก็คืออยากเห็นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่ออกมา 100% แบบนี้
ลดต้นทุน
ใช่ไหม ฮะแต่
เนาะ เพิ่มผลผลิต
ต้นทุนต่ำลงมา
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยที่บริษัทโอทูนะฮะตั้งเป้าหมายไว้
อืม
ครับผมนะฮะ
อ่า
ก็วันนี้นะครับผมบุญศรีนะครับและอาจารย์จีทัศน์นะฮะ
ครับ
มาเห็นข้าวโพดแล้ว บอกได้เลยคำเดียวว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรยิ้มได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมบูรณ์มากๆครับผม
ครับผมสวัสดีคัรับ
ขอบคุณคร บ
ครับ แล้วมีเทปดีๆอะไรนะอาจารย์แล้วก็มาฝากท่านผู้ชมต่อ
ก็ ครับมาฝากครั้งต่อไปงวดต่อไป
ครั้งต่อไป
ครับ
นะฮะ
นะครับโปรดติดตามตอนต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เรา3คนนะฮะ
ครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอทูฟลาโวเจน อาหารเสริมพืชอินทรีย์ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับเกษตรกร
คือเวลาที่คุณผู้หญิงดูดีเนี่ย
ไปเร็วไปทำงานก่อนเร็วนะ
คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2
ไปทำงานแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
โทรเลย
โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกรโอทู โอทูฟาโวเจนนั่นเป็นของดีที่คุ้มลงทุน พืชผลโตไวสมบูรณ์เพิ่มคุณภาพปลอดสารเคมี ใช้น้อยได้ผลมากมายกำไรนั้นจึงมากมี ไม่เปลืองปุ๋ยยานู่นนี่ใช้ง่ายใช้ดีตัวเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมบุญศรีโอทูพร้อมกับทีมงานนะฮะ รวยทั่วไทยไปกับโอทูนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ดอนแล้วก็พี่สุพลพักสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับ
พี่ดอนแล้วก็พี่สุพลพักนี่ซึ่งเป็นเกษตรกรในเขตของพื้นที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับผม อันนี้เราอยู่ที่บ้าน
บ้านโปกเคียน
ปงเคียนนะ
บ้านโป่งเคียนครับ
บ้านปง อะไรนะ
บ้านโป่งเคียน
บ้านปงเคียนนะครับผมนะฮะ แล้วก็วันนี้เรามาติดตามผลงานนะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท O2 นะครับเรื่องของการเกษตรนะฮะแล้วก็วันนี้ได้ทดลองเรื่องของนาข้าวใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่ออื่นต้องถามว่า พี่ดอน ปลูกข้าวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวมะลิ105
มะลิ 105ปกติพื้นที่บ้านเรานี่จะปลูก105เยอะไหม
ครับ ปลูกเยอะครับ
อันนี้นาปีใช่ไหมครับผม
หน้าปีครับ
นาดำหรือนาหวานครับพี่
หน้าดำครับ
นาดำนะปีนี้ ส่วนมากในพื้นที่ของเขตทางนี้นี่จะใช้ในเรื่องของปลูกเรื่องของนาดำ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
นาหวานมีไหม
มีเล็กน้อยครับนิดหน่อย
มีเล็กน้อยแต่ส่วนมากจะเป็นนาดำ
ครับ ครับ
นะครับผม แต่นาดำเนี่ย ทำมาทุกปีหรือเปล่าครับพันธุ์นี้
ทำปีเว้นปีครับ
ปีเว้นปี
ครับ
แสดงว่าพอปีต่อไปปุ๊บก็จะเล่นในเรื่องของเขาเรียกว่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็สลับกับข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเหมือนกัน
ครับ
โอ้ครับผมอันนี้คือมะลิ105ที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผม ทำยากไหมครับพันธุ์นี้
ตอนนี้ทำยากครับเพราะว่าโรคเยอะ
โรคเยอะ
โรคมันเยอะ
มันไม่ค่อยต้านทานโรคว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับที่ทำตรงนี้ครับ
ตรงนี้ทำที่ตรงนี้17 ไร่แต่แบ่งไปทำไปครึ่งหนึ่ง8 ไร่
ถ้าเอาอย่างละครึ่ง
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเอาเป็นข้าวเหนียวไว้ทาน
เป็นข้าวเหนียวครับ
ครับผมอันนี้ก็ไว้ขายพูดง่ายเนาะแต่ช่วงนี้ก็คือเป็น
ครับ
เขาเรียกว่า ฤดูกาลของนาปีใช่ไหมฮะอันนี้นาปีนะครับท่านผู้ชมครับและซึ่งในเขตของพื้นที่เชียงรายเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเช้าเนี่ย
ครับผม
จะมีอากาศเย็นมาก หนาวพูดง่ายนะหนาวนะพี่นะช่วงนี้ก็หนาวหนาวหนาวเยอะเหมือนกันแต่กลางวันนี่จะร้อนจัดเลย <laughs> ใช่ไหมครับพี่สุภรักษ์
ครับครับร้อนจัดเลยครับ
ครับผมนะฮะ ครับแต่วันนี้ มาถามอีกนะครับว่า เดิมๆที่เคยปลูกเรื่องของข้าวพวกนี้เนี่ยครับมันเกิดปัญหาอะไรก่อนครับในพื้นที่ตรงนี้
ปัญหามันเป็นโรคที่มันข้าวมันเวลามันโผล่ออกมาแล้วมันไม่
ตายคอ
ตายคอ
ตายคอหลวง
อ๋อเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะ
บางทีเป็นไร่เป็นไร่เลยไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นไร่เลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
โอ้โหแสดงว่าโรคนี้ เป็นจุดหลักเลยที่ทำให้เกิดความเสียหายของเราใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหนะฮะแล้วหลังปีนี้นี่เห็นบอกว่าได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท O2 ซึ่งทางพี่เขาแนะนำให้มาใช้ เป็นไงครับปีนี้
ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นไม่มีเลยครับไม่มีที่ว่ารวงที่ว่า ยังตั้งอยู่เลยยัง
ครับผม
ก้มลงหมดเลย
คือหนึ่งก็คือหนึ่งน้ำหนักมันดี
ครับ
น้ำหนักดี โอ้โหนี่ครับความสมบูรณ์เห็นบอกว่าข้าวนี้ก่อนที่จะเจอโอทูนี่ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันใช่ไหม
มีปัญหาครับมันยุ
ใช่ไหมฮะ มันเป็นไงฮะ
บลงไปเลย
ช่วงแรกๆอ่ะ
ครับเหลือแต่ตอ
เหลือแต่ตอ
ครับ
โอ้ มันเป็นอะไรฮะเชื้อราเหรอครับ
ครับมันเป็นยุบเป็น